สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำตับย่างนะคะ นี้เราก็ซื้อตับที่แบบว่าแช่แข็งมานะคะ เราเอามาละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาล้างเขาให้สะอาด ให้น้ำเขาใสๆไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาหมักแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันนะคะ ก็คือเหมือนให้เขาแบบว่ากลิ่นความคาวหรือว่าพวกเมือกๆอะไรที่มันติดอยู่กับตับนะ ออกให้หมดจ้ะ เราก็จะแช่เขาไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ ระหว่างนั้นจ้ะ เราก็มาตำเครื่องเทศกันเลยจ้า ก็จะเป็นพริกไทย รากผักชี แต่ว่าเราไม่มีรากผักชีนะคะ เราก็เลยใช้เป็นลูกผักชี แล้วก็กระเทียมก็หมดจ้ะ ก็เลยใช้เป็นผงกระเทียมแทนจ้า เราก็ค่อยๆโขลกเขาไปเรื่อยๆนะคะ ให้ละเอียดจ้ะ ผักชีก็ไม่มี ผงกระเทียมก็ไม่มี ก็คิดอยู่ว่าจะอร่อยไหมเนี่ย พอล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักจ้ะ ใส่เครื่องที่เราตำไปนะคะ ลงไปเลย แล้วก็นี่เลย น้ำมันหอยนะคะ หรือว่าซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ คือที่บ้านจะมีติดตู้ตลอดเลยจ้ะ ซอสสามอันนี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ผงหมักไก่ค่ะ หรือว่าผงปรุงรสนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใช้มือ ถุงมือแบบว่า DIY จ้ะ ขยำขยำ แล้วก็หรือว่าหยุมหยุมเขาให้เข้ากันนะคะ ต้องค่อยๆขยำนะคะ เพราะว่าถ้าขยำแรงเดี๋ยวตับจะเละได้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะหมักเขาไว้ข้ามคืนนะคะ <laughs> ระหว่างนั้นเราก็จะมาเล่นกับน้องแมวค่ะ อันนี้น้องแมว อันนี้จะเป็นน้องแมวของเพื่อนบ้านนะคะ พอดีนางเข้ามาบ้านเรานะ เราก็เลยแบบมาเล่นกับนาง นี่เป็นไง ไม่ยอมกลับบ้านตัวเองด้วย บ้านเขาน่าอยู่ละสิ เห็นไหม มา มา <laughs> ผ่านไป 1 วันค่ะ เราก็จะมาหมักตับไก่ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราก็จะมาเสียบตับไก่ของเรานะคะ เราไม่มีเตาย่างค่ะ เราก็เลยจะเอาเขาเข้าเตาอบแทนนะคะ ก่อนที่จะเสียบไม้นะคะ เราก็มาขยำขยำน้องหน่อยนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ อันนี้จะเป็นที่เสียบไม้ ไม้เสียบแบบบาร์บีคิวนะคะ เราก็เลยเอามาเสียบตับไก่ค่ะ เพราะว่าไม้เสียบหมดจ้ะ อันนี้ก็ใช้แล้วก็เอากลับมาใช้ซ้ำได้ค่ะ ก็แค่ล้างทำความสะอาดเนาะ เสียบอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าทำกินเองแบบคือไม่มีประสบการณ์หรือว่าไม่เซียนด้านการเสียบตับไก่เลยจ้ะ ก็แบบนี้ เสียบไปเสียบมาเสียบไม่เสร็จสักที เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ตับไก่ของเรา แล้วเราก็เอาเข้าเตาอบจ้ะ นี่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินกันเลยดีกว่า